สวัสดีครับทุกคน จะพาพบกับ เจ็ด ข้อดีของการเลี้ยงสุนัขพันธุ์มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์กัน มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ สุนัขขนสั้นจิ๋วที่มากไปด้วยเสน่ห์ดึงดูด กำลังกลายเป็นที่นิยมของเราคนรักสุนัขครับ โดยนิสัยร่าเริง ขี้เล่น และก็ความฉลาดแสนซน พวกมันจึงครองใจผู้คนมากมาย แต่นอกเหนือจากความน่ารักแล้ว มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ นั้นยังมีข้อดีมากมายครับ ที่ทำให้พวกมันนั้นกลายเป็นเพื่อนร่วมทางสุด perfect ของคุณ แล้ว เจ็ด ข้อดีของเขานั้นจะมีอะไรบ้าง เราไปชมกันเลยครับ หนึ่ง ฉลาดและก็ฝึกง่าย สมองอันชาญฉลาดของมิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ ทำให้พวกมันนั้นสามารถเรียนรู้คำสั่งและก็กลเม็ดต่างๆได้รวดเร็วครับ เพียงไม่กี่ครั้งพวกมันก็สามารถจดจำและก็ทำตามได้อย่างถูกต้องครับ การฝึกฝนนั้นจะเป็นเรื่องที่ง่ายดาย เพียงใช้เวลาและก็ความอดทน คุณก็สามารถฝึกให้พวกมันนั้นทำตามคำสั่ง เช่นการหมอบหรือว่าการจับมือได้แล้ว สอง ร่าเริงและก็กระฉับกระเฉง พลังงานอันเหลือล้นของมิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ เปรียบเสมือนกับไฟที่ไม่เคยมอดครับ พวกมันชอบวิ่งเล่น กระโดดโลดเต้น และพร้อมที่จะออกผจญภัยไปกับคุณเสมอ นิสัยร่าเริงสดใสของพวกมันจะสร้างรอยยิ้มและก็ความสุขให้คุณนั้นได้ทุกวัน เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสุนัขสามารถเป็นเพื่อนร่วมวิ่ง เดินป่า หรือเล่นกีฬาต่างๆ สาม รักความสะอาด มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ ขึ้นชื่อเรื่องความรักสะอาดครับ พวกมันชอบอาบน้ำและก็แปรงขน การดูแลรักษานั้นจึงไม่ยุ่งยาก เพียงอาบน้ำให้พวกมันนั้นเป็นประจำ แปรงขนสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง ตัดเล็บแล้วก็เช็ดคราบน้ำตา พวกมันก็จะมีสุขภาพที่ดีและก็ขนงามๆแล้วครับ สี่ เหมาะสำหรับการอาศัยอยู่ในอพาร์ตเมนต์ โดยขนาดตัวที่เล็กกระทัดรัด มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ จึงเหมาะสำหรับการเลี้ยงในอพาร์ตเมนต์หรือว่าคอนโดมิเนียม พวกมันไม่ต้องการพื้นที่วิ่งเล่นมากนัก เพียงแค่มุมเล็กๆในบ้านก็เพียงพอสำหรับพวกมันแล้ว ห้า รักเด็ก มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ ขึ้นชื่อเรื่องความรักเด็กครับ พวกมันชอบเล่นซุกซนกับเด็ก อดทนต่อความซุกซนของเด็กได้ และพร้อมที่จะเป็นเพื่อนร่วมเล่นที่แสนสนุกครับ หก เห่าเก่ง เสียงเห่าของมิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ เปรียบเสมือนกับสัญญาณเตือนภัยชั้นดีครับ พวกมันจะเห่าเพื่อแจ้งเตือนคุณให้ทราบถึงอันตราย คนแปลกหน้าหรือว่าสิ่งผิดปกติ ช่วยให้คุณและก็ครอบครัวนั้นปลอดภัยครับ เจ็ด ซื่อสัตย์ มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ เป็นสุนัขที่ซื่อสัตย์ต่อเจ้าของ พวกมันจะรักและอยู่เคียงข้างคุณเสมอ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น มิตรภาพของพวกมันนั้นจะสร้างความอบอุ่นใจ และก็เติมเต็มความสุขให้กับชีวิตของคุณอย่างแน่นอนครับ เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ เจ็ด ข้อดีของ มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ มิเนเจอร์ พินซ์เชอร์ นั้นอาจจะไม่ใช่สุนัขที่เหมาะกับทุกคน เพราะมันต้องการฝึกอบรม การเอาใจใส่ และการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เห่าเสียงดังบ้าง อาจจะดื้อรั้นบ้างครับ อันนี้ก็ต้องพิจารณากันด้วยนะครับ แต่ถ้าใครชอบสายพันธุ์นี้ และคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe และที่สำคัญอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ